ไปพูดคุยกับพี่สุเชษฐ์สุแท้นะครับรองกรรมการผู้จัดการฝ่าย media marketing บริษัทหลักทรัพย์ ASL จำกัดตอนนี้พร้อมแล้วพี่สุเชษฐ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านสวัสดีทั้งสามท่านผมกำลังนั่งมอง
สวัสดีครับ
DAX เองบวกไป 99 จุด
โอ้โห
ฝรั่งเศสบวก 35 ลอนดอนบวก
โอ้โห
11 อิตาลีบวก
อื้อหือ
260 ดาวโจนส์ล่วงหน้าบวก 12 ผมนึกว่าพวกท่านจะมาคุยกับผมตอนที่ดัชนีตลาดทรัพย์เหมือนเมื่อวาน กลับบวกมาตอนท้ายตลาด
ใช
ใช่
ตลา
่
ใช่
ดไม่ยอมบวกฮะ
เออ
นะ
แล้วทำไมบ้านเรายัง
ตลาดแต่ก็ ไม่มีอาการที่อะไรอ่ะ ไม่มีอาการที่ทุบทิ้งลงไปกระจัดกระจายนะก็ยืนตรงตัวก็เอาอะไรนะเอาชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ เอาหุ้นรายตัวหุ้นเนี่ยนะ
ครับ
เอาเดลต้าเอา CPO เอา AOT วันนี้สลับปรับเปลี่ยนกับเมื่อวาน
อ่า
อืม
เอาตัวพวกนี้ขึ้น
ครับ
วันนี้เอาตัวพวกนี้ลงเพราะในตลาดมันเหมือนกับซึมๆอ่ะนะซึมทั้งวันเลย
อืม ครับ
นะตลาด เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เช้านะวันนี้จริงๆแล้วเนี่ยพอร์ตการลงทุนเนี่ยผมมีเดี๋ยวนะ ผมขอดูหน่อย พอร์ตผมมี AOT ราคา61บาท มีตัว BDMS ราคา26บาท มีตัว GPSC ราคา40 บาทมีกราฟ 39บาทควงเจริญ43บาท87สตางค์
อืม ครับ
มีมิ้น30บาท อยากบอกทั้ง3ท่านนะขายไม่ได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
ราคามันคือราคานี้อะ ราคาก็ไม่ให้ ขนาดเท่าทุนยังไม่ได้เลย
เออ
ขาดสลึงหนึ่ง
ครับ
อืม
ตลาดมันเหมือนกับ ขึ้นก็ไม่เอาขึ้น ลงก็ไม่เอาลงหนักๆเอาลงให้มัน ถ้าลงหนักกว่านี้จะได้ซื้อเพิ่ม
อ่า
ก็ไม่ลงหนัก ขึ้นก็ไม่ยอมขึ้นให้ขาย
ครับ
เดี๋ยวกลับไปสวดมนต์เดียว
<laughs>
ไม่รู้จะทำไงจริงๆเพราะตลาดมันซึมจริงฮะตลาดซึมจริง
เออ
อืม
นะตลาดซึมจริงเพราะตลาดมันคือตลาดมัน
อืมอืม
เหมือนไม่ค่อยมีแรงอะนะอ๋อ
อืม
32 ล้าน 32,000 ล้านเองอะนะ
ครับ
ก็โอเคอะนะตลาดมันกลัวอะไรกันอีกเนี่ย การเมืองเหรอ การเมืองจบไปแล้วนี่
<laughs>
อื
เรื่อง
ครับ
ในสภาเหรอ
ม
ไม่เห็นมีเรื่องอะไรเลยนี่ขนาดนี้เมื่อกี้บอกแล้วเนี่ยนะตลาดในต่างประเทศค่อนข้างดีด้วยนะ
ก็ไม่เห็นใช่
ค่อนข้างดีตลาดไม่ได้เกเรเลยมีเกเรอยู่ในช่วงเช้าของตลาดหุ้น
ครับ
ไทยเท่านั้นเองในตลาดหุ้นในเอเชียเท่านั้นเองที่
อืม ครับ
ตัวตลาด นอกนั้นผมไม่รู้ว่าผม อย่างดีคือ คือไม่อยากขายให้ลูกไม่อยากขายลูกค้าแล้วราคาเนี้ยนะจริงๆแล้วรอขายคือราคามันก็ไม่ได้ขาดทุนมาก
อ่าอ่า ครับ
แต่มันก็ ไม่ขึ้นมาให้ขายอ่ะ
อืม
ไม่ขึ้นมาเป็นบวกให้ขาย ราคาก็คือราคา โอ้โห คงเจริญราคา43 บาทก็คือราคาเมื่อวานเนี้ย
ครับ
BDMS ก็ราคาอยู่26 บาทก็ราคาตรงเนี้ยมันไม่ไปไหนอ่ะมันก็นะเล่นยากเหนื่อยเล่นยากเล่นยาก
อืมอืม
มีเขาบอกก็ว่าเล่นหุ้นยากนี่ ผมเพิ่งรู้วันนี้ว่ามันเล่นหุ้นยากอย่างเงี้ยนะ
อื
คือ
ม
ตลาดมันไม่สวิงขึ้นไม่สวิงลงมันยืนอยู่เงี้ย
ครับ
กลยุทธ์เหรอ
เออ
วันนี้วันพฤหัสพรุ่งนี้วันศุกร์ ผมพรุ่งนี้รอดูอีกทีถ้าพรุ่งนี้ผมจะขายคือราคาตอนนี้ผมราคามันใกล้กับราคานี้แล้ว
ครับ
นะครับงาน research ออกงาน BDMS เนี่ย ให้งานซื้อ BDMS กับให้ซื้อ CPN นะแต่ CPN เนี่ยดูราคามันต่ำมากนะ ราคามันลงไปถึงระดับ54 บาทนะ
อืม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 
แล้วมันไม่ยอม rebound ด้วยนะไอ้ตัวนี้อยากจะฆ่ามันทิ้ง มันลงมาจากระดับราคาข้างบนแล้วมันก็ลงมายืนอยู่เนี้ยแล้วไม่ยอม rebound กลับขึ้นไปนะ
ครับ
มันเหมือน CRC อีกตัว30 บาทเนี่ย ทำไมไม่ไป31
อืม
32นะยืนเฝ้าอยู่ 30เนี่ยจะยืนเฝ้าอะไรกันนักกันหนา
อืม อืม นั่นน่ะสิ
ก็ต้อง อะไรนะ อ๋อหรือว่ามันมีไอ้หุ้นข่าวเยอะแยะไปหมดอะ
ครับ
หุ้นที่มาเรื่องเกี่ยวกับข่าวนู่นข่าวนี้เยอะแยะ
ครับ
มันก็เลยทำให้ปริมาณการซื้อขายไม่เข้าสู่ตลาดแต่ก็กลางวันเนี่ย ผมเห็นหุ้นในตลาดใหม่ นะ ก็แปลกดีเหมือนกันนะหุ้นในตลาดใหม่เนี่ยกลางวันเนี่ยยังพอสู้ได้บ้างก็ยังมีนะ แต่ก็เบาลงไป
ครับ
นะเบาลงไป
ครับ
มันเหมือนขาดความเชื่อมั่นฮะ
อ่าอ่า
มันเหมือนขาดความเชื่อมั่นมันเหมือนขาดความเชื่อมั่นแต่ก็ไม่ได้ถือว่ามันคือ
ครับ
มันทำอะไรไม่ได้อะให้ขายก็ขายไม่ได้ให้ซื้อก็
อ่าอ่า
ซื้อแล้วก็ไม่ไปอ่ะ
ช่วงนี้แนะนำยังไงดีครับคือรอรอรอดูสถานการณ์ก่อน
ผม ไม่เนี่ยผมทำเซ็ตร้อยมาให้ ผมทำเซ็ตร้อยเนี่ยผมนั่งทำเซ็ตร้อยมาทั้งหมด ตั้ง A ถึง Z นะ
ครับ
ทำเซ็ตร้อยมาเสร็จแล้วผมก็ไปเอาตัวหุ้นในเซ็ตร้อยเนี่ยเด่นในเซ็ตร้อยถ้าเป็นตัว
ครับ
A ก็เป็น Advance เป็น AOT ถ้าเป็นตัว B ก็เป็น BDMS เป็นบำรุงราษฎร์เป็นอะไรที่ผมพอจำได้นะเอาที่พอจำได้ถ้าเป็นตัว
อืมอืม
C ผมก็มี CPO CPF ถ้าเป็นตัว D ผมก็เป็นเดลต้าเป็น H ผมก็เป็นฮานาเป็น K ก็เป็นคงเจริญ
ครับ
อืม
นะเป็นตัว
ครับ
P ก็เป็นปตท.อะไรอย่างเงี้ยทำตัวพวกเนี้ยแล้วก็ได้สักประมาณ20ตัวหุ้นเนี่ย
อืม ครับ
ก็ให้บอกกับลูกค้าผมว่าให้เก็บหุ้นเหล่านี้
อื
อืม
แม้ว่าราคาไม่ขึ้นก็ตาม
ม
เดลต้าเนี่ยถึงราคานี้เดลต้าฮานาคงเจริญผมไม่ซื้อคงเจริญซื้อแต่เดลต้าฮานาผมไม่ให้ซื้อ
อืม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 
ผมขายแล้วก็มารอรับล่างแต่พอขายเสร็จ พอเจ้าประคุณก็ไม่ยอมลงแต่ก็ไม่ยอมไปแล้วนะราคาเนี้ย
ครับ ใช่
เพราะฉะนั้นถามผมว่าทำไงคือผมก็ใช้ SET 100หาหุ้นแล้วก็ซื้อลงทุน ผมพบได้อย่างหนึ่งว่าจากการที่ทำงานครั้งนี้ผมพบได้อย่างว่า กลุ่มแบงก์ลงหมด กลุ่มไฟฟ้าลงหมด กลุ่มแบงก์ลงหมดนะกลุ่มไฟฟ้าลงหมดไฟฟ้านี่ลงเกือบทุกตัวเลยนะแล้วลงค่อนข้างลึกอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องผลการงานเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่เป็นเพราะเหตุเพราะ EA ลงหรือ BGRIM ลงอย่างเดียว
ครับ
มันลงทั้ง EGCO ลงทั้งหุ้นบาง BCPG ลงหมด
ใช่ใช่ใช่
น้ำมันเล่นรอบ หุ้นลงหุ้นโรงแรม ตระกูลเซ็นทรัลลงแต่เอราวัณกับมิ้นยังพอสู้ได้
อืม
อืม
นะฮะ เนี่ย หุ้นการเงินทั้งหมดหุ้นการเงินทั้งหมด เล่นไม่ได้เลย
ครับ
หมด อีออนสวัสด์ KTC พวกเนี้ยถอยหมดจากการดูกราฟนะแล้วผมดูกราฟ เดวิดมันเลยนะเดี๋ยวพอเสร็จรายการแล้วเดี๋ยวผมส่งให้พวกคุณแล้วกัน นะ ผมส่งเข้าไปในเพจของที่น้องมีอยู่อะนะมีอยู่4ไฟล์4โฟลเดอร์ผม
ครับ
ครับได้ครับ
ดูจากตัวพวกเนี้ยพบแล้วก็เอาหุ้นพวกเนี้ยออกมา ดูกัน
อืม
กลุ่มอสังหาริมทรัพย์แย่หมด
ครับ
กลุ่ม
อืม
วัสดุก่อสร้างแย่หมดกลุ่มไอ้พวกเกี่ยวกับโฮมโปรยังแย่เลยนะโฮมโปรลงไปเล่นถึงระดับ8 บาทอ่ะ
อืม
โฮมโปรดีโอโฮมเนี่ยพวกเนี้ยแย่หมดเลยพวกวัสดุก่อสร้างพวก
ครับ
CK พวกรับเหมาก่อสร้างพวกบ้านพร้อมที่ดินบ้านพร้อมที่ดินแย่หมดเลยนะมีหุ้นตัวเดียวที่ดีคือตัวสิริ
ครับ อืม
สิริยังเป็นเล่นรอบได้อยู่นอกนั้นก็ไม่เพราะนั้นผมก็ตัดหุ้นไปอ่ะ มันก็จะเหลือหุ้นในกลุ่ม
ครับ
ICT นะมีกลุ่ม ICT กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์กลุ่ม โรงพยาบาล
อืมอืมอืม
นั่นแหละเหลือกลุ่มอาหารหมวดอาหารที่เด่นมากเนี่ย ก็
สี่
SNNP ให้ระวัง แต่ตัวเซเป้ ไปได้ต่ออิชิไปได้ต่อ
ครับ
ในแง่ของกราฟนะในแง่กราฟกับในแง่ผลการงานยังไปได้อยู่ก็ต้องเลือกหุ้นฮะต้อง select หุ้น ผมใช้คำว่า select หุ้นมากกว่า
อืมอืม
นะ
ครับ
โรงแรมก็ไม่ใช่โรงแรมมาทั้งหมด
ครับ
นะอะไรอย่างเงี้ยนะก็นั่นแหละฮะตอบได้แค่นั้นไม่รู้อ่ะ
ครับ ครับครับ
เดี๋ยวผมส่งให้ไปแล้วก็ฮะว่ามา
ถ้าอย่างนี้คือถ้าเกิดใครยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจก็ถือเงินสดรอไว้ก่อนได้ถูกไหมครับพี่สุเชษฐ์
ดีดีผมว่าดี
อืม
ถือเงินสดรอไว้ก่อนเถอะ
อืม ครับ
นะเพราะว่าดูจากอาการตลาดอย่างที่ผมบอกอะเบื่อฮะ เบื่อเลยว่าเพราะ
อ่า
มันขายก็ไม่ได้มันไม่ได้กำไร
ครับ
จะซื้อก็มันไม่ไป
ครับ
อันเนี้ยมันเบื่อมันเป็นหน้าเบื่อมันถึงปริมาณการซื้อขายมันถึงบาง นะในความคิดผมนะแต่ก็
ครับ
พูดยากอ่ะพูดยากแต่ยังคือผมเป็นนัก พื้นฐานนะเพราะฉะนั้นผมก็จะหาหุ้นว่าโอเคถึงราคาเนี้ย
อ่า
คือหุ้นที่ทำทั้งหมดเนี่ยมีทริคอย่างหนึ่งก็คือถ้ามันลงทั้งหมดทั้ง day week month ผมไม่เอา
อ่า
แต่ถ้ามี อย่างเช่นยกตัวอย่างหุ้น
ขึ้นบ้าง
อะไรไหม หุ้นเซเป้อย่างเงี้ยมันขึ้นทั้ง day ทั้ง week ทั้ง month มันขึ้นไปยอดดอยแล้วมันอาจจะไปอีกไม่ได้ก็ตามเนี่ยแต่มันขึ้นหมดโดยผลการงานด้วยโดยราคาหุ้นขึ้นทั้ง day week month ด้วยมันอาจจะเป็นรอบข้างบนเนี่ยโอเคผมยังโอเคอยู่
ครับ อืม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 
ผมว่ายังมีหุ้นที่มันมีลักษณะอาการแบบนี้ยังแฝงอยู่ในแต่ละกลุ่มอุตสาหกรรมเพียงแต่ว่ามันต้องเลือก แล้วก็อย่างที่ผมกราบเรียนว่าเมื่อกี้เนี่ยกลุ่มแบงก์หรือกลุ่มสถาบันการเงินประกอบด้วยสถาบันการเงินนี้ประกอบด้วยแบงก์ด้วยลิสซิ่งด้วยบง.ด้วยประกัน
ครับ
ไม่ได้เลย ไปหมดเลย
อืมอืม
ไปหมด แบงก์อาจจะเป็นเรื่องของ NPL ที่เข้ากระทบนะแล้ว ก็มีเหตุผลนะถ้า NPL เพราะว่าไตรมาส 2ก็ออกมาคงไม่ดีและไตรมาส 3เป็นหน้าฝนด้วยก็คงยังลำบากคงจะแบงก์คงจะฟื้นอีกทีหนึ่งก็คือ
อืม
พอช่วงปลายปีอ่ะ
ครับ
แบงก์อาจจะมีการดีดกลับได้ก็กลุ่มสถาบันการเงินอ่ะคงจะดีดกลับได้ปลายปีแต่ตอนนี้มันไปเล่นกับมันมันก็ติดอ่ะ
ครับ อืมอืม
ฮะ ลองดูแล้วกันนะครับ
ได้ครับ
วันนี้ไม่มีคำตอบอะไรเลยไม่รู้ว่าจะทำตัวไงด้วยล่ะ ก็ดูจาก SET ยอมแพ้จริงวันนี้ดูจาก SET 100แล้วเนี่ยนะก็ได้แค่หุ้นเนี่ยก็ซื้อแล้วมันไม่ไปอ่ะ
ครับ อืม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 
ซื้อแล้วไปก็ ไปเสร็จ2วันก็หยุดอ่ะ
ใช่
ไม่รู้มันเป็นอะไรก็แล้วแต่นะลองดูครับเดี๋ยวผมส่งผลการงานให้แล้วกัน
ครับ ได้ครับ
โอเคนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกัน
ครับสวัสดีครับ
โอเคแบบหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับ